ปัจจุบันผมว่าเวลาอาจารย์ไปรายการต่างๆ มันจะมีอย่างเช่นสัมภาษณ์ผมอาจจะไม่พาดพิงบุคคลที่3เห็นในโหนกระแสบ่อยมาก มันจะมีการปะทะด้วยอารมณ์ด้วยภาษาพูดภาษากายต่างๆ แล้วอาจารย์ยับยั้งอารมณ์ยังไงเวลาที่คุยให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเรากำลังพูดในเชิงที่ดีให้คุณใจเย็นลงกำลังพูดในสิ่งที่เราแบบกำลังจะอธิบายอะไรเงี้ยอาจารย์ยับยั้งหัวใจยังไง
จริงๆเราไม่ได้ยับยั้งอะไรเพราะเราไม่ได้โกรธอะไรเขาคนที่ต้องยับยั้งอะไรใครคือคนที่โกรธแต่นะอาจารย์ไม่ได้โกรธอะไรอาจารย์ก็ทิ้งความโกรธถ้ามันมีความโกรธมาอาจารย์ก็ทิ้งไม่ต้องไปยับยั้งอะไรแค่ทิ้งมันอย่างเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเรามีสติรู้ว่ามันกำลังโกรธแล้วก็แค่ทิ้งแต่เพราะเราทิ้งไม่ได้เพราะเราไม่รู้ตัวว่าขณะนั้นเรากำลังโกรธอยู่มันเลยโกรธไปเรื่อยเปื่อยเพราะฉะนั้นเวลาเราโกรธมากสติสัมปชัญญะเราไม่ตั้งมั่นคำพูดของเราออกไปมันก็ไม่ดีมันก็ดูขาดสติเพราะฉะนั้นเวลาจะไปออกรายการอย่างเงี้ยมีคนที่เขาออกมาต่อต้านเราเราต้องยิ่งสำรวมระวังมากกว่าเดิมเพราะอะไรเพราะเขาตั้งธงมากันแล้วเพราะเขาโกรธเรามาเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
ถ้าเราไปไฟต่อไฟใส่กัน
ถูกต้องมันก็ยิ่งลุกลามอย่างเงี้ยเขาเป็นไฟมาอยู่แล้วเราเอาน้ำมันราดเข้าไปมันก็ยิ่งลุกลามเพราะฉะนั้นวิธีการคือเราต้องสงบถ้าเขาสงบไม่ได้เราต้องเป็นฝ่ายสงบเองเพราะฉะนั้นหน้าที่เราคือเราเตรียมตัวให้พร้อมตั้งสติสัมปชัญญะให้มั่นคนฟังจะเป็นคนตัดสินใจเองว่าใครถูกใครผิดไม่ใช่หน้าที่ของเราหน้าที่ของเราคือพูดไปตามความเป็นจริงพูดไปตามสิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้วแล้วเดี๋ยวที่เหลือคนจะตัดสินใจเองว่าถูกหรือผิด
นี่มันมีเรื่องหนึ่งในเรื่องของการบูลลี่ถาโถมกันจนบางทีเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะแรงกระทบกระเทือนของจิตใจของมนุษย์แต่ละคนไม่เท่ากันบางคนอาจจะรับได้ปรับปรุงแก้ตัวเวลาที่โดนติหรือว่าโดนดูถูกอาจารย์คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับ
คือมันก็เป็นจริงในสังคมแม้กระทั่งอาจารย์เนี่ยนั่งไลฟ์สดทุกวันมันก็ยังบูลลี่อาจารย์หัวล้านอย่างเงี้ยอันนี้คือแบบเป็นแบบประจำในไลฟ์สดอย่างเงี้ยคนก็พยายามบูลลี่ทุกคนโดนบูลลี่หมดแต่คำถามคือเราเป็นแบบนั้นจริงไหมอาจารย์เนี่ยตอบคำถามตัวเองว่าเราหัวล้านจริงไหมเราหัวล้านจริงคำถามคือเมื่อเราหัวล้านจริงมีคนว่าเราแล้วทำไมเราต้องโกรธในเมื่อมันเป็นความจริงในชีวิตเราหน้าที่เราคืออะไรยอมรับให้ได้ว่าเราเป็นแบบนี้แล้วสิ่งที่เขาพูดมันถูกต้องแล้วทำไมเราต้องโกรธในสิ่งที่เราเป็นทำไมเราถึงยอมรับในสิ่งที่เราตัวเราเองเป็นไม่ได้คำถามแม้แต่ตัวเราเองยังยอมรับไม่ได้แล้วใครที่ไหนจะยอมรับความเป็นเราเพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มในการยอมรับตัวเองก่อนดังนั้นถ้าเรายอมรับไม่ได้แน่นอนสุดท้ายมันจะเดินไปสู่อะไรการทำลายชีวิตตัวเองการเสียใจร้องไห้น้ำตาไหลการเดินไปสู่โรคภัยไข้เจ็บที่เรียกว่าซึมเศร้าเพราะอะไรเพราะเขาไม่ยอมรับตามความเป็นจริงในบุคคลใดบุคคลหนึ่งพยายามพูดเราไม่สามารถแก้คนอื่นให้คนอื่นเนี่ยเป็นไปตามความพอใจของเราได้เราไม่สามารถแก้ไขให้พูดในสิ่งที่เราต้องการฟังเท่านั้นได้เราทำไม่ได้แต่เราสามารถเลือกที่จะยอมรับว่าอันนี้เราควรฟังอันนี้เราควรทิ้งเราสามารถปฏิบัติตามสิ่งนี้ได้ถ้าเราไม่อยากตายเราไม่อยากมีความทุกข์กับการใช้ชีวิตหรือความทุกข์จากคำพูดของใครให้เรากลับมาที่ตัวเองว่าเราทำไมต้องเลือกฟังคำพูดของคนที่ไม่เกิดประโยชน์ต่อการกระทำทางกายวาจาและใจของเราดังนั้นขอให้เรากลับมาดูตัวเองก่อนรับฟังอะไรก็แล้วแต่ฟังตัวเองคนแรกอย่าฟังคนอื่นฟังก่อนว่าเวลาเราได้ยินได้ฟังมาอย่าเพิ่งรับรองอย่าเพิ่งคัดค้านเอากลับมาดูซิว่ามันจริงหรือไม่จริงอย่างที่เขาพูดไหมถ้าจริงเรายอมรับไปตามความเป็นจริงแล้วแก้ไขตัวเองซะถ้าไม่จริงก็ไม่จริงนี่เราจะรับทำไมก็วางเฉยไปเดินหน้าในการใช้ชีวิตของตัวเองต่อไป
ผมเชื่อว่าสิ่งที่พี่เบียร์พูดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ถูกทุกอย่าง ก็เหมือนกับเราฟังไลฟ์โค้ชที่ไม่ได้เป็นลักษณะแบบอาจารย์เบียร์เราก็ไม่สามารถปฏิบัติได้จาก10คำที่เขาสอน แต่สิ่งที่พี่เบียร์สอนคือสิ่งที่มันดราม่าในกลุ่มฝูงชนคืออะไร คุณรับไม่ได้กับสิ่งที่มันตรงไปตรงมาเฉยๆถ้าคุณรับได้กับสิ่งที่เขาตรงมาคืออะไรคุณรู้อยู่แล้วว่าคำติ คำชมคำดูถูก หรือแม้กระทั่งเรื่องของบูลลี่นะครับถ้าเราเป็นคนที่จิตใจไม่ต้องแข็งแกร่งมากก็ได้แค่รู้ว่าเขาติใช่ไหมถ้าเขาติเราต้องพัฒนาและแก้ไขในจุดที่เราบกพร่องแต่ถ้าเขาดูถูกเราต้องปล่อยผ่านถ้าเขาพูดจริงก็ต้องแก้ไขปรับปรุงเขาชมแล้วก็เก็บไว้เป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตของเราในปัจจุบันเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนรู้ว่าไม่มีธรรมะใดสอนคนที่ไม่เปิดใจรับไม่ว่าจะเป็นทางพระทางฆราวาสที่เก่งที่สุดในโลกก็ตามถ้าหากเราไม่เปิดใจรับถ้าเราไม่เปิดประตูรับแขกเข้าบ้านก็ไม่มีใครได้เข้าไปกินน้ำในบ้านของเราวันนี้นะครับฝากรายการของเราด้วยนะครับเบิ้ลเบียร์เคลียร์ธรรมะ อยากให้ทุกคนได้
เออดีชอบ
กำลังจะดีนะ
เออ
กำลังจะดีแต่ผมก็จบท้ายด้วยแบบนี้ผมเป็นคนตลกอาจารย์ขอทีนึงดีกว่า หลักคำสอนธรรมะท้ายอยากให้อาจารย์เบียร์ให้วัยรุ่นในการดำเนินชีวิตอาจารย์อยากบอกอะไรเขาไหมแบบในปัจจุบันหรืออาจารย์คิดว่าเอ้ยแล้วแต่มันใช้ชีวิตไปอะแล้วแต่อาจารย์เลยผมไม่ได้ซีเรียส
วัยรุ่นเราในปัจจุบันเนี่ยมันขาดหลักในการใช้ชีวิต
ครับ
หลักในการใช้ชีวิตเนี่ยมันเอาแต่หลักกูแต่ไม่เอาหลักการไม่เอาหลักเกณฑ์ คำว่าหลักกูคือเอาตัวกูของกูเป็นที่ตั้งใครจะเป็นยังไงช่างมันคุณธรรมจริยธรรมจะเป็นยังไงช่างกันแต่ขอความสะใจตัวเองขอความสบายใจของตัวเองในโลกเราปัจจุบันจึงชอบพูดคำว่าสบายใจทำแล้วสบายใจทำไปเถอะทำแล้วสบายใจไม่เบียดเบียนเดือดร้อนแก่ใครทำไปเถอะเราจึงติดคำพูดเนี่ยตลอดเวลาแต่เราลืมไปว่านั่นมันคือหลักกูไม่ใช่หลักการตามหลักสัจจะความจริงจริงๆคำว่าสบายใจเราคิดว่าสบายใจตัวเองคนเดียวแต่ความเป็นจริงมันกำลังเบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นด้วยคำว่าสบายใจของเราบางทีสามีภรรยาเราอาจจะไม่ได้สบายใจกับเราก็ได้พ่อแม่อาจจะไม่ได้สบายใจกับเราก็ได้ดังนั้นคำว่าสบายใจของเราต้องกลับไปที่หลักสัจจะความจริงว่าสิ่งที่เราทำ3อย่าง1ต้องความสบายใจนั้นต้องไม่เบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเอง2ความสบายใจนั้นต้องไม่เบียดเบียนเดือดร้อนแก่คนอื่น3ความสบายใจนั้นต้องไม่เบียดเบียนเดือดร้อนแต่ทั้งตนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่ายดังนั้นขอให้เรากลับมาที่หลักเกณฑ์หลักการคำว่าหลักความสบายใจต้องอยู่บนพื้นฐานของความจริงความจริงนั้นคืออะไรคือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเกณฑ์ของความดีคืออะไรคือหลักคำสอนพระพุทธเจ้าวัยรุ่นพวกเราทุกคนควรแก่การหันกลับมาศึกษาหลักคำสอนไม่ได้ยากไม่ได้เป็นเรื่องเพ้อเจ้องมงายไร้สาระลองฝึกหัดในการได้ยินได้ฟังฟังจากอาจารย์ก็ได้
ครับ
ฟังจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ได้ฟังจากใครก็ได้หรืออ่านหนังสือจากพระไตรปิฎกหนังสือเดี๋ยวนี้มีย่อยเล็กๆเล็กๆเยอะแยะลองศึกษาจากตรงนี้แล้วนำหลักเกณฑ์หลักการเนี่ยไปปฏิบัติแล้วคำว่าหลักกูจะน้อยลงคำว่าหลักเกณฑ์หลักการจะมากขึ้นแล้วถ้าเรามีหลักที่ถูกต้องในการใช้ชีวิตเราจะไม่เป๋ไปเป๋มาเพราะหลักกูนี่แหละจึงทำให้ชีวิตตัวเองเนี่ยปัดเป๋มีความตั้งอยู่บนสติสัมปชัญญะไม่ได้ตัดสินใจทุกอย่างด้วยความผิดพลาดเหมือนที่อาจารย์ครั้งหนึ่งเพราะมีหลักกูมากเกินไปจึงนำมาซึ่งความล่มจมชิบหายในชีวิตของตัวเองจากการเป็นหนี้เป็นสินพลุงพลังจนนำไปสู่ความล้มละลาย แต่วันหนึ่งข้างหน้าเพราะอาจารย์กลับมาที่หลักเกณฑ์ตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้า วันนี้อาจารย์จึงสามารถปิดหนี้ใช้หนี้ได้หมดกลับมาตั้งหลักตั้งเกณฑ์ได้อีกครั้งหนึ่งแล้วสามารถมีความสุขในชีวิตปัจจุบันได้ แล้วสามารถถอดบทเรียนที่ตัวเองเคยผิดพลาดจากคำว่าหลักกู เอามาเป็นหลักเกณฑ์หลักการ เพื่อสั่งสอนคนอื่นต่อไปได้ในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นขอให้กลับมาศึกษาหลักเกณฑ์แล้วทิ้งหลักกูไว้จะดีที่สุดในปัจจุบัน
ในขณะที่อาจารย์กำลังพูดอยู่ผมเห็นภาพ คนที่ใส่เสื้อฟิตเนสตัวใหญ่ๆ มีหนวดทรงผมเท่ๆยืนอยู่ข้างหลังอาจารย์แล้วก็ยิ้ม ถ้าเกิดว่าผมถามแบบวัยรุ่นเลยถ้าอาจารย์คิดว่าผมเป็นวัยรุ่นที่สามารถถามอาจารย์ได้ถ้าวันหนึ่งมีคนที่ชื่อเบียร์คนนั้นสมัยนั้นอารมณ์ร้อนทำผิดพลาดมานั่งอยู่ใกล้ๆกับมาเจอเบียร์ที่เป็นอาจารย์ในปัจจุบันอาจารย์อยากบอกอะไรคนคนนั้นไหมครับ
กระโถนตีกระบาลอย่างเดียว ไม่บอกอะไรเลยกระโถนอย่างเดียวเพราะในยุคนั้นเราเลวทรามต่ำช้ามากใครพูดอะไรใครเตือนอะไรก็ไม่ฟังมีอัตตาตัวตนอีโก้มานะทิฏฐิจนนำไปสู่ความล่มจมของตัวเองอย่างเดียวที่อาจารย์ทำได้คือกระโถนฟาดเพราะสิ่งที่อาจารย์พยายามจะบอกสิ่งเก่าๆเนี่ยไอ้คนตัวเก่าๆทุกอย่างมันเปลี่ยนผ่านไปหมดแล้วอาจารย์บอกอาจารย์สอนจนตัวเดิมเนี่ยมันทิ้งมันตายลงไปตรงนั้นหมดแล้วปัจจุบันมันเป็นตัวใหม่บริบทใหม่ชีวิตใหม่หมดแล้วเพราะนั้นตัวเก่าอาจารย์ไม่คิดจะสอนมันอีกเพราะมันตายจบไปเรียบร้อยแล้วอาจารย์มีหน้าที่ในการสอนตัวใหม่อย่างเดียวแก้ไขตัวใหม่นี้ไม่ให้ย้อนกลับไปทำเป็นตัวเดิมอีกต่อไปถึงความสำรวมระวังในปัจจุบันให้ตัวเองเดินหน้าไปสู่ความพ้นทุกข์เพียงอย่างเดียวเท่านั้น
นี่แหละครับคือไวรัลส่งท้าย ที่ผมต้องการมาตลอดอาจารย์ขอจับมือได้ไหมครับ
สาธุ สาธุ
ผมเชื่อว่าหลายคนที่ดูรายการนี้นะครับ น่าจะได้เห็นอะไรแตกต่างจากที่อาจารย์เคยพูดเพราะฉะนั้นคุณได้เห็นอีกมุมหนึ่งของพระอาจารย์เบียร์ท่านก็เป็นฆราวาสคนหนึ่งที่มีเรื่องของการที่เคารพนับถือก็อยากให้ทุกคนดูแกต่อนะครับจนกว่าแกจะเลิกไลฟ์แล้วก็เข้าไปอยู่ใน ร่วมกันสภพักก็อนุโมทนาสาธุพี่เบียร์หรือพระอาจารย์เบียร์ล่วงหน้าด้วยนะครับ
สาธุ อนุโมทนาจ้ะอนุโมทนา
ก็ขอให้ทุกคนที่ได้ดูอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นกายวาจาใจต่างๆอโหสิกรรมแล้วก็อนุโมทนาสาธุกับอาจารย์ไปด้วยนะให้ได้บุญกันเยอะๆครับยังไงก็ขอบคุณอาจารย์มากๆในวันนี้ที่ให้เกียรติมารายการของผมถ้าอันไหนที่ผมล้อเล่นหรือว่าพูดไปทั้งตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีอยากจะบอกอาจารย์ว่าสมควรแล้วที่ผมต้องทำเพราะผมอยากได้เรตติ้งในรายการ <laughs> ก็ขอให้อาจารย์ <laughs> ผมพูดเล่น
เกือบจะดีแล้วเกือบจะดีแล้ว
ขอโทษอาจารย์เลยนะครับท่านไหนไม่ดีผมขอโทษด้วยอนุโมท
ไม่เป็นไรอนุโมทนาสาธุอนุโมทนา
ครับผม